ขอกดเลยละกัน ไปเป้ง โอเคครับ วันนี้นะครับก็อยู่ช่อง GOD GAMERZ X ทู นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็อยู่ช่อง GOD GAMERZ X ทู อีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับก็จะไปลงคลิปเอ่อสำหรับช่อง GOD GAMERZ แล้วนะครับ ก็จะเป็นช่องหลักนะครับคนดู โอเคอะไรเนี่ยนะนะครับโอเค แล้วก็คลิปนี้นะครับมีส่วนของกิจกรรมชุดสปอนเซอร์นะครับแล้วก็เซตหงหยกมังกรทู่มังกรพี่นะครับ ก็จะเป็นสำหรับเซตเอ่อกิจกรรมอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเข้าเกม Free Fire นะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับเออกิจกรรมต่างๆภายในเกมนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับเออกิจกรรมประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเออการ รีวิวกิจกรรมนะครับมาใหม่ล่าสุดเลยสำหรับใครที่อยากรีวิวกิจกรรมอัปเดต Free Fire ล่าสุดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเออมีโค้ดต่างๆข่าวสารต่างๆภายในเกมนะครับมาให้ทุกคนดูนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับสำหรับเออการ เอ่อรีวิวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับโอเคนะครับผมก็พูดอะไรของผมก็ไม่รู้นะครับอ่ะนะครับอย่างแรกนะครับนี่ภารกิจประจำวันไม่มีอะไรนะครับ ถัดไปเข้าไปที่ Lucky Royale นี่เลยเป็นกิจกรรม Lucky Royale ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นี่ครับเอามาหากับความแรเลยนะทุกคนผมขอแคปภาพก่อนนะครับอืมแคปภาพหน่อยนะแคปภาพหน่อยนะ โอเคทุกคนผมแคปละนะครับ อืมนะครับอาจจะแหลกๆหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสำหรับเซตเออเซตนักสู้แดนมังกรนี้เป็นเซตหลักเลยแต่ที่ผมจะมาอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยส่วนไหลผมจะเอ้ยส่วนใหญ่เนี่ยไหลอะไรล่ะก็จะเป็นสำหรับแจ็คเก็ตนักชายนะครับเอ้ยนักชายเลยนะนะครับก็จะเป็นเซต คือนี่โทเค็นก็จะเป็นโทเค็นประมาณนี้เลยทุกคนก็จะเป็นสำหรับโทเค็นประมาณนี้เป็นโทเค็นแบบ คือแรทุกคนก็จะเป็นโทเค็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเซต เจ้าโทเค็นประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับเจ้าโทเค็นตัวนี้ผมขอแคปภาพก่อนนะครับ เจออะไรแคปภาพหมดอะเอาจริงนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บหนึ่งว่ามัน เท่าไหร่อ่ะโอ้โห สิบห้าอันเลยเหรอแพงนะ สามสิบ อืมใช้ได้นะกิจกรรมนี้ใช้ได้นะ แล้วก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมขอกดเลยละกัน ไปเต้ง อุ้ยสเก็ตบอร์ดออกเลยนะ เอ้ยทำไปเล่นนะนะคนดูก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเซตกิจกรรมแปดวันนะครับผมจะมาอ่านรายละเอียดให้นะครับสำหรับเซตนี้มีเซตนักสู้แดนมังกรนะครับแล้วก็เซตมือสังหารแดนมังกรแล้วก็เศษพลคริสตัลและหมวกนักซิ่งนะครับแล้วก็เป็นซักเอ่อซิ่งนักเก็ตนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เออซับนี้เป็น เออนักเก็ตชายนะครับเป็นสับกางเกงนะครับแล้วก็หัว ประมาณนี้นะครับนี่ตรงผมของผู้หญิงอันนี้ของผู้หญิงอ่าของผู้หญิงนะครับ ผู้ชายจะไม่มีนะในนี้นะครับผมสังเกตละนะครับมีโทเค็นก็สามารถแลกได้ในนี้นะครับ อืม ประมาณนี้นะสำหรับ เอ่อ เจ้าเซต ต่างๆนะครับ นี่ผมได้อันนี้มาเลยนะ เอ้ย ได้อันนี้นะเพราะผมพูดผิดนะครับ นี่ได้อันนี้มา เอ้ย อันนี้แรนะ ของแรนะ อันเนี้ย คือเอามา โอ้โห ผมบอกเลยว่าแรจริงๆนะครับ แรไม่หยุด แรไม่ผ่อน แรไม่พักเลยทีเดียวเชียวนะครับ สับเซตเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นอัปเดต Free Fire ประมาณนี้เลย ทุกคนก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ โอเคนะสำหรับเซตนี้ก็เป็นประมาณนี้ผมไม่มีเพชรอะไรจะมาสุ่มให้แหละนะครับ ว่าเป็นประมาณนี้ผมก็แนะนำให้เตรียมเพชรนะครับ ประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เพชรนะครับจากกิจกรรมเจ้าตัวนี้เพราะว่า หกร้อย เพชรนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสัก เอ่อ สิบห้า โทเค็นอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าดวงดีหน่อยก็ได้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแบบ สิบ บวกหนึ่งเลยนะ นะครับ บางครั้งเราได้แบบดวงดีอะไรเงี้ย ดูดิเซตต่างๆ คือมันมีเยอะนะสำหรับตู้ลัคกี้อันเนี้ย ผมว่ามันดีเลยแหละนะครับ ก็มีสองโทเค็น หนึ่งโทเค็น สิบ โทเค็น ห้า โทเค็นนะครับ เป็นของที่ระลึกเป็นแบบโทเค็นอันนี้นะครับ สามารถเอามาแลกเปลี่ยนได้ในนี้นะครับ นี่นะครับ ในนี้เลย ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเซตต่างๆนะครับ นี่นี่ครับ เป็นเซต เซตลักลักนี่นะเป็นประมาณนี้เลยทุกคน กระเป๋า กระเป๋าบัลลังก์มังกรนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยทุกคนก็มาสุ่มให้ได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่ากิจกรรมนี้ก็ผมไม่มั่นใจว่ามันจะหมดเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าผมสุ่มไปผมก็ไม่อยากได้อยู่แล้วนะครับ เอาจากใจผมคือผมไม่อยากได้นะ ประมาณนี้นะสำหรับเซตนี้นะครับ เอาจริงมันก็ไม่เท่ทุกคนเหมือน เอซุสอะใส่แล้วมันก็เฉยๆนะครับ อืมนะครับ ใส่แล้วมันก็เฉยๆเนาะ โอเคนะครับ มาอะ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 นะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงนี้ไว้เจอคลิปหน้า สวัสดีครับผม
ลองให้มันรู้ว่าที่กูทำนั้นไม่เพียงมันต้องดูเองคนมองอันนู้นแต่ที่กูทำมีความสุขมันอันนี้คนบอกว่ามันไม่ดีแต่กูมีความสุขที่กูจะทำ yeah บางคนมองกูไม่ดีแต่กูไม่เติมสีผมมันไม่ได้ให้ข้าวกูแดกหรอกมันก็ไม่แปลกหรอก